ตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณแนวเขตป้องกันไฟป่านะครับซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านแม่กำปองอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับและก็ด้านหลังของผมนะครับชาวบ้านของหมู่บ้านแห่งนี้กำลังช่วยกันนะครับทำแนวเขตป้องกันไฟป่าเพื่อที่จะไม่ให้มีควันไฟนะครับมาปกคลุมพื้นที่ในหมู่บ้านแห่งนี้ครับ
สถานการณ์ไฟป่าในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือที่เริ่มก่อตัวและลุกลามทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านแม่กำปองเกรงว่าไฟจะลุกลามเข้ามาในหมู่บ้านจึงระดมกำลังชาวบ้านสร้างแนวกันไฟเป็นระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร
การที่ทำไต่สันเขานี่ก็คือมันมันค่อนข้างจะได้ผลดี ถ้าหากว่าไฟมันขึ้นมาจากทางนี้เนี่ยทางซ้ายมือทางทางสายแม่รวมเนี่ยนะครับ มาถึงตรงสันนี่มันก็ เปลวไฟมันก็จะอ่อนตัวลงไป
ปัญหาหมอกควันในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนนั้นเริ่มสร้างปัญหาให้กับประชาชนมากขึ้นโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายผู้ใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษหลังจากเกิดหมอกควันปกคลุมไปทั่วทำให้ทัศนวิสัยอยู่ในระดับต่ำฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สิบ ไมครอนมีปริมาณเกินค่ามาตรฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรติดต่อกันถึง สี่ วันแล้ว เช่นเดียวกับที่จังหวัดลำปางปัญหาหมอกควันที่เกิดขึ้นติดต่อมาหลายวันยังคงไม่ลดลงนายแพทย์สิริชัยภัทรนุธาภรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางจึงได้แจ้งเตือนกลุ่มผู้ป่วยโรคหัวใจและโรคทางเดินหายใจให้หาผ้าหรือว่าหน้ากากปิดจมูกและปากเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากโรคที่อาจจะเกิดกำเริบและไม่ควรออกกำลังกายกลางแจ้งด้วย ธีรเดช งามเหลือ ประเด็นเด็ดเจ็ดสี รายงาน